สวัสดีค่ะ วันนี้จะอ่าพามาดูโจ๊กกระปุกเขาใหญ่นะคะ โจ๊กคุณแต้เขาใหญ่นะคะ ว่าจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะของโจ๊กนะคะ ก็เริ่มจากการอ่าตักข้าวมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับนะคะ หมูสับที่เรารวนมาแล้วนะคะ รวนแล้วก็ปรุงมาแล้วนะคะสำหรับหมูสับนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ใส่กระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็หอมผักชีนะคะ ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ใส่ขิง ขิงซอยนะคะ ใส่ขิงซอยนะคะ ถ้าลูกค้าจะเอาไข่เราก็ใส่ไข่ด้วยนะคะ นะคะ ใส่ไข่ด้วยนะคะ ไข่นะคะ ใส่ไข่เสร็จแล้วนะคะ
เป็นมาละ มองแล้วเหรอ
ใส่ไข่เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ซอสนะคะ เหยาะซอสสักหน่อยนะคะ แล้วก็โรยด้วยพริกไทยป่นนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝานะคะ ก็จะได้โจ๊กกระปุกนะคะ น่ารับประทานอร่อยๆนะคะ ร้อนๆนะคะ ซื้อกลับบ้านก็ได้นะคะ จะซื้อกลับบ้านหรือจะซื้อไปฝากเพื่อนๆ ฝากญาติพี่น้องได้เลยนะคะ มีโอกาสนะคะ ก็แวะมานะคะ อยู่ที่ถนนธนรัตน์นะคะ กิโลเมตรที่เจ็ดนะคะ ทางไปเขาใหญ่นะคะ จะอยู่หน้าวัดโป่งกระสังเลยนะคะถ้าลูกค้านะคะได้โอกาสมาเที่ยวเขาใหญ่นะคะ ก็เชิญมาแวะชิมได้นะคะรับรองว่าอร่อยนะคะ รับประกันเลยนะคะลูกค้ามานั่งทานหรือซื้อกลับบ้านนะคะ ส่วนมากก็จะซื้อซ้ำนะคะมีโอกาสก็แวะมาลองชิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ